สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการข้อคิดจากข้อพระคำนะครับ เรายังคงอยู่กับพระคำพระเจ้าซึ่งเป็นสิทธิปัญญาเป็นความรู้เป็นที่ปรึกษา คริสเตียนสามารถที่จะอยู่กับปัญหาได้ ด้วยใจที่มีสันติสุขนะครับหรือใจสงบนิ่งก็ต่อเมื่อคริสเตียนคนนั้นพี่น้องครับให้เกียรติพระวจนะพระเจ้าก็คือใช้ความคิดของพระเจ้าเข้ามาดำเนินชีวิตในแต่ละวันบวกกับการทรงนำพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องครับผมมั่นใจครับว่า ไม่ว่าพี่น้องอยู่ในสถานการณ์ใดในช่วงนี้เวลานี้นะครับใจพี่น้องต้องสงบนิ่ง เวลาพี่น้องมั่นใจพี่น้องวางใจ พี่น้องครับดังนั้นอยากหนุนใจคริสเตียนทุกคนนะครับเราต้องให้เกียรติพระคำพระเจ้าต้องอ่านกันทุกคำต้องอ่านกันทุกวันต้องศึกษากันทุกตอนพี่น้องครับอย่าละเลยนะครับในการแสวงหาความรู้นะที่มาจากพระเจ้านะครับ พี่น้องครับหัวข้อนี้ก็ยังคงอยู่ในหัวข้อของกฎนะเสรีภาพนะครับพี่น้องครับ เราเข้ามาอยู่ในเขาเรียกว่าครอบครัวพระเจ้าเป็นประชากรพระเจ้านะก็ต้องมีกฎหมายกฎเกณฑ์ของพระเจ้าในการดูแลและปกครองนะครับกฎ3ข้อนะครับตอนที่แล้วนะ EP ที่แล้วเนี่ยผมพูดถึงกฎข้อแรกคือจงตรึกตรองทั้งกลางวันและกลางคืน นั่นข้อแรกนะครับหมายความว่าพี่น้องต้องใช้เวลาอยู่กับพระคำพระเจ้าพี่น้องครับต้องจัดเวลาให้ดีอย่างผมจัดเวลาแน่นอนพี่น้องครับในแต่ละวันผมตื่นเช้าเฝ้าเดี่ยวละพี่น้องครับทุกเช้าวันใหม่ ใช้เวลาอยู่กับการศึกษาพระคำพระเจ้าและขอสิทธิปัญญาที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าที่จะขยายความคิดประทานความรู้ประทานความเข้าใจ ไม่พอ ผมยังต้องทูลขอถ้อยคำที่ประกอบด้วยความรู้สิทธิปัญญาทุกวันเพราะผมต้องใช้พระคำในการสอนทุกวัน การสอนผิดรับโทษที่เข้มงวดพี่น้องครับ พระคัมภีร์เตือนว่าอย่าเป็นอาจารย์กันหลายคนถ้าสอนผิดรับโทษที่เข้มงวด นั้นผู้เชื่อนะทุกคนพี่น้องก็ต้องระมัดระวังนะเราเป็นคริสเตียน เรามีคนสอนเยอะแยะมากมายทุกวันนี้พี่น้องดูผ่านนะโซเชียลมีเดีย แต่พระคัมภีร์ก็เตือนว่าอย่าเชื่อเสียทุกวิญญาณแต่จงพิสูจน์ว่าวิญญาณเหล่านั้นมาจากพระเจ้าหรือไม่พี่น้องครับ วิธีที่พิสูจน์ที่ดีที่สุดคือพี่น้องต้องมีความรู้นะของพระเจ้า และต้องประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้านั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ วันนี้พี่น้องครับเรามาดูด้วยกันในกฎข้อที่2นะกฎข้อที่2คือ อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆนะกฎข้อนี้ก็ไม่ใช่ทำง่ายๆพี่น้องครับ เราต่างคนต่างก็มีปัญหาด้วยกันทั้งนั้นผมก็มีปัญหาพี่น้องครับปัญหาเรื่องสุขภาพปัญหาในครอบครัว ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจในครัวเรือนนะจิปาถะปัญหานะแต่ถ้าเรา นำความคิดของพระเจ้ามาตรึกตรองนะครับเนี่ยมาตรึกตรอง แล้วก็นำมาใช้นะกับสถานการณ์ต่างๆ พี่น้องครับท่านพี่บอกแล้วครับอย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆทำไมต้องใช้คำว่าอย่าก็เป็นคำสั่งเหมือนกันจงก็เป็นคำสั่งอย่าก็เป็นคำสั่งพี่น้องครับ มาดูด้วยกันในฟิลิปปีบทที่4ข้อที่6นะครับอย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆแต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้า ด้วยการอธิษฐานเห็นไหมพี่น้อง การวิงวอนกับการขอบพระคุณเนี่ย นี่ก็คือเคล็ดลับนะที่พระเจ้าเปิดเผยให้ผู้เชื่อทุกคนได้เข้าใจ ดังนั้นหากวันนี้พี่น้องยังมีเรื่องทุกข์ร้อนในสิ่งต่างๆนะครับ พี่น้องครับอย่ามานั่งบ่น อย่ามานั่งหดหู่ใจ พระเจ้าไม่ต้องการเห็นลูกพระองค์เนี่ยนั่งหน้าเศร้าหมองหดหู่ใจบ่นกันไปโทษกันไปโทษกันมาเมื่อเกิดปัญหา พระเจ้าไม่ต้องการแบบนั้น เหมือนกันถ้าเรามีลูกใช่ไหมครับเราก็ไม่อยากเห็นลูกเรานั่งพี่น้องครับดูเหมือนจะแบบเซ็งกระตายนะทั้งที่ตัวเราเองเนี่ยสามารถช่วยลูกได้ทุกอย่างเลย พระเจ้าแต่ว่าไม่มีสิ่งใดที่ยากสำหรับพระองค์เห็นไหมพี่น้องไม่พอพระองค์ยังประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์ให้กับเราอีกพระองค์ให้ความรู้ให้ความเข้าใจกับเราอีก แต่น่าเศร้าใจที่คริสเตียนหลายคนพี่น้องครับถึงแม้เข้ามาเป็นลูกพระเจ้ามาเป็นคริสเตียน แต่ก็ยังไม่เข้าใจจุดยืนที่ชัดเจนตัวเองพี่น้องครับวันนี้กลับใจใหม่ พระพี่บอกแล้วครับอย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเนี่ย แต่จงทูลมันเกี่ยวข้องกับการอธิษฐาน ทำไมผมหนุนใจและท้าทายพี่น้องผู้เชื่อใหม่ทุกคนว่าคุณต้องฝึกอธิษฐาน นะคริสตจักรเองต้องเช็คนะสภาพฝ่ายวิญญาณของพี่น้องสมาชิกด้วย พระเจ้าให้แกะให้เรามาดูแล ไม่ใช่เลี้ยงไปเลี้ยงมาเป็นแพะหมดเลยพี่น้องครับ ศรีบานเองก็ต้องวางโครงสร้างชัดเจนในการดูแลฝ่ายวิญญาณ ไม่ใช่นำรับเชื่ออย่างเดียวนะและปล่อยปละละเลย สุดท้ายพี่น้องครับพี่น้องก็ไม่เข้าใจในเรื่องฝ่ายวิญญาณเลยไม่เข้าใจเรื่องไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าไม่เข้าใจเรื่องการอธิษฐาน นะไม่มีวินัยในการตื่นเช้าเฝ้าเดี่ยวไม่กล้าที่จะประกาศเป็นพยาน นี่คริสตจักรแบบนี้ล้มเหลวพี่น้องครับศิษยาภิบาลล้มเหลวในการดูแลงานของพระเจ้า น่าเสียดายนะครับวันนี้หนุนใจพี่น้องครับทูลเรื่องความปรารถนาทุกอย่าง พี่น้องครับคำว่าทูลก็คือการอธิษฐาน นั้นต้องฝึกอธิษฐานคริสตจักรเองต้องมีบทเรียนเรื่องนี้ที่ชัดเจนไม่ใช่เขาเรียนอย่างเดียวแต่ต้องมีเวิร์กช็อป เขาต้องมีสอบด้วย นะผมเป็นแบบนี้นะครับ คนที่เรียนกับผมในสมัยที่อยู่ร่มเย็นเนี่ยมีบทเรียนชัดเจน เรียนในห้องเลย25 คน นะครับมีการสอบมีการให้คะแนนมีการเวิร์กช็อป ถ้าเขาไม่เวิร์กช็อปหรือเขาไม่สอบเราก็ไม่รู้ว่าเขารู้หรือไม่รู้ เราแค่มโนเองว่าเราสอนหมดแล้วบทเรียนนี้เราสอนแล้วแล้วเราก็โทษสมาชิก ผมสอนพวกคุณแล้วทำไมพวกคุณไม่เอามาใช้ สอนแต่ทฤษฎีแต่ไม่ให้เขามีเวิร์กช็อปในภาคปฏิบัติ แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรพี่น้องครับ เมื่อวานนี้ผมไปเทศนาที่คริสตจักรอ่าวลึกร่มเย็น ก็มีพี่น้องท่านหนึ่งก็นั่งคุยกันระหว่างรับประทานอาหาร บอกเขาก็ไปค่ายค่ายหนึ่งนะ คำสอนดีมาก แต่ไม่มีก็เรียกว่าไม่มีเวิร์กช็อปไม่มีภาคปฏิบัติให้สมาชิกเนี่ยนะนำคำสอนเนี่ยมาฝึกกันในที่ประชุมนะก็น่าเสียดายเป็นต้น อย่างวันนี้เหมือนกันถ้าพี่น้องฟังผมแล้วพี่น้องครับผมเองก็โพสต์นะการภาวนาพระคำพระเจ้าทั้งกลางวันกลางคืนพี่น้องอยู่แล้ว ผมมีคำอธิษฐานเยอะแยะมากมายที่จะโพสต์ให้พี่น้องอยู่แล้วถ้าพี่น้องติดตามผม พี่น้องหลายคนก็ดาวน์โหลดเก็บไว้นะเอาไว้สอนน้องเลี้ยงก็ขอบคุณพระเจ้าที่พี่น้องไหวตัวทันนะครับ ถ้าเรามีน้องเลี้ยง เออาก็เราอธิษฐานเออาก็ผู้รับใช้ต้องอธิษฐาน แต่สมาชิกเราอธิษฐานไม่เป็นเลยสบถือว่า เป็นนะครับ ต่ำมาตรฐานนะ ตกจากระดับมาตรฐานที่พระเจ้าได้วางไว้เพราะพระเจ้าตรัสสั่ง สอนสิ่งสารพัดซึ่งเราได้สั่งพวกเจ้าไว้ ผมเชื่อว่าการให้สมาชิกฝึก ในการอธิษฐานพี่น้องครับ เป็นสิ่งที่ดี นะลำดับการอธิษฐานเป็นการส่วนตัวเป็นยังไง อธิษฐานแต่ละหัวข้อเป็นยังไงเช่นหัวข้อในเรื่องของการขอบคุณสัพพหาร สมาชิกบางคนยังอธิษฐานไม่เป็นเลยพี่น้องครับ ไหนจะอธิษฐานเรื่องอะไรครับขับผีอย่างเงี้ยเอานะได้ไหมครับ อธิษฐานนำนะพี่น้องเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นไหมก็ไม่เป็นอีก เนี่ยผมคิดว่าคริสตจักรต้องตื่นตัวเรื่องนี้นะครับ เราอยากเห็นคนมาเชื่อพระเจ้าเยอะๆพี่น้องครับ แต่เราไม่ดูแลไม่พัฒนาไม่เสริมสร้าง จะว่าไปแล้วพี่น้องครับคริสตจักรเองต้องเตรียมธรรมิกชนเพื่อการรับใช้ คำว่าเตรียมคือสมาชิกทุกคนเนี่ยพี่น้องครับเนี่ยประกาศได้นำรับชื่อได้เป็นพี่เลี้ยงได้พูดง่ายว่าอธิษฐานเป็นทุกคน ชี้ปุ๊บอธิษฐานปั๊บเลย ไม่ใช่สมาชิกพอชี้ไปปุ๊บโยนกันไปโยนกันมาพี่น้องครับ แบบนี้ไม่ถูกต้องเนี่ยทูลทุกอย่างต่อพระเจ้าเห็นไหมพี่น้องเราไม่ได้ระบายความในใจเรากับมนุษย์เรารู้ว่ามนุษย์มีขีดจำกัดมนุษย์ช่วยเราไม่ได้ แต่เมื่อเราระบายความในใจพระเจ้า พี่น้องครับและเป็นการระบายความในใจที่ออกมาจากใจที่ยำเกรงต่อพระเจ้าใจที่เชื่อฟังพระเจ้าเหมือนนางฮันนาระบายความในใจพระเจ้า เหมือนดาวิดระบายความในใจพระเจ้าผมเองหลายครั้งหลายคราบางครั้งก็ต้องระบายความในใจพระเจ้าในปัญหาต่างๆที่มันหนักอยู่ในจิตใจเมื่อเราระบายไปแล้วคำว่าระบายไปแล้วคือต้องออกไป ไม่ใช่อยู่ที่เดิม สำหรับพี่น้องที่อธิษฐานระบายความในใจพระเจ้าไปแล้วยังหนักใจเหมือนเดิมพี่น้องยังไม่ระบายฮะ ถูกไหมฮะเหมือนที่ผมมีถังใหญ่ๆแล้วมีรูข้างๆแล้วมีน้ำเต็มถังเนี่ยมันหนักมาก แต่เมื่อผมเปิดก๊อกข้างล่างน้ำในถังก็ถูกระบายไปเรื่อยๆจนทั้งผมสามารถยกถังนั้นขึ้นมาได้แต่ตอนที่มีอยู่น้ำเต็มผมยกไม่ได้ก็เหมือนกันนี่เป็นภาพเปรียบเทียบ ถ้าพี่น้องระบายความในใจพระเจ้าไปแล้วพี่น้องครับใจพี่น้องนั่นแหละต้องมีสันติสุขมีความชื่นชมยินดี นะไม่หนักใจในเรื่องนั้นอีกนะครับ การวิงวอนกับการขอบพระคุณนะอธิษฐานด้วยการวิงวอน ไม่ใช่ตะคอกพระเจ้า เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้โอ้โหพี่น้องครับ ใช่ครับเราอธิษฐานขับไล่ซาตานเราตะคอกได้พี่น้องครับแต่พี่น้องกำลังเข้าเฝ้าพระเจ้า มันต้องเป็นลักษณะของการวิงวอนอธิษฐานแบบวิงวอนทูลขอต่อพระเจ้าขอความเมตตาที่มาจากพระเจ้า และต้องมีการขอบพระคุณด้วยเห็นไหมนี่ก็เป็นกฎง่ายๆที่อยู่ในพระคัมภีร์ข้อเดียวเองแต่พี่น้องลงในพระคัมภีร์อย่างลึกซึ้งนะครับขยายให้ลึกๆเลยและพี่น้องจะเข้าใจอ๋อที่แท้เป็นแบบนี้นี่เอง หลายคนอธิษฐานอย่างเดียวพี่น้องขออย่างเดียวเลยนะครับไม่เคยขอบคุณพระเจ้าเลย เห็นไหม ไม่เคยขอบคุณพระเจ้าเลย และไม่พอพี่น้องครับอธิษฐานไม่เริ่มต้นด้วยความเชื่อเริ่มต้นด้วยความสงสัยก็จบกัน ที่หนักซ้ำร้ายคืออธิษฐานด้วยใจที่สกปรกอีก ทุกครั้งที่เราจะอธิษฐานวิงวอนทูลขอต่อพระเจ้า ทุกคำที่ออกมาจากปากมันออกจากใจถ้าใจสกปรกใจบ่มความบาปไว้คำอธิษฐานทุกคำที่ออกไปพี่น้องครับพี่น้องจะอธิษฐานโอ้โหเยอะแยะมากมายพระเจ้าจะไม่สดับเลยพระเจ้าจะไม่ต้องการ คำอธิษฐานที่ปนเปื้อนความบาปที่อยู่ในใจของเรานั้นเคลียร์ใจทุกครั้งในการอธิษฐานต่อพระเจ้านะครับเอาละครับมาดูอีกสักข้อหนึ่ง นะลูกาบทที่12ข้อ25บอกว่ามีใครในพวกท่านโดยความกังวลกระวายอาจต่อชีวิตให้ยาวออกไปอีกสักศอกหนึ่งได้หรือเห็นไหมฮะ พระพีถามกลับเลย ที่อาการที่เป็นอยู่นั้น มันดีไหม นะ ที่กระวนกระวายนะ บ่นอุบเลย ไอ้นู่นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ใช่ ถามว่ามันดีไหมครับมันไม่ดีเลย เข้าข่ายเหมือนกับ อิสราเอลที่บ่นเวลานั้นเห็นไหมสุดท้ายต้องเดินในถุงกันดารอีก40 ปี พี่น้องครับคริสเตียนอย่าเรียนรู้เรื่องการบ่นนะครับ เราต้องเรียนรู้ในการที่ถ่อมใจยอมรับทุกสถานการณ์ขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีและอธิษฐานต่อพระเจ้าอย่างที่บอกไว้ การอธิษฐานเป็นสิ่งที่สำคัญกับคริสเตียนเปรียบเสมือนเป็นหัวใจหลักเลยเป็นนะครับในการดำเนินชีวิตคริสเตียนนะครับ ข้อสุดท้ายเป็นนะครับ1เปโตรบทที่5ข้อที่7จงละความกระวนกระวายของท่านไว้กับพระองค์เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลายนะพี่น้อง มีเลยครับพระเจ้าไม่รักเราพระเจ้าทรงเลือก เราเป็นพิเศษ พระเจ้าทรงเรียกเราออกมาและประทับตราด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ พี่น้องครับพระเจ้ารักเรามาก รักมากขนาดไหนครับก็ดูที่กางเขน ประทานพระบุตรองค์เดียวพระองค์คือพระเยซูคริสต์มาสิ้นพระชนม์ไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปให้กับเรา ดังนั้นวันนี้ก็ขอหนุนใจพี่น้องทุกคนนะครับ กฎอีกข้อหนึ่งนะเสรีภาพในฝ่ายวิญญาณ นะครับก็คือ อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆวิงวอนกับพระเจ้า ติดสนิทกับพระเจ้า นะครับมองปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญที่เสริมสร้างพัฒนาและเติบโตและเข้มแข็งในพระเจ้าเป็นสิ่งที่ดี เราผ่านไปแล้วพี่น้องครับกฎ3ข้อผ่านไป2ข้อ1ข้อแรกจำได้ไหมครับ ข้อแรกคือ ทบทวนกันนิดหนึ่งจงตรึกตรองทั้งกลางวันและกลางคืน นะ อย่าเป็นคริสเตียนที่ขี้เกียจอ่านพระคัมภีร์ แต่เราต้องเป็นคริสเตียนที่รักในการอ่านพระคัมภีร์รักในการภาวนาพระคำพระเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืน และ2นะครับอย่าไปทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆ ปัญหามีด้วยกันทุกคนแล้วครับพี่น้อง จะมากจะน้อยในแต่ละวันเราไม่รู้ เพราะพระเจ้าตรัสว่าอย่าคุยอวดถึงวันพรุ่งนี้เพราะเจ้าไม่ทราบว่าวันหนึ่งหนึ่งนั้นจะนำอะไรมาให้บ้าง แต่รู้ว่าถ้าเกิดปัญหาเกิดขึ้นแล้วก็ไม่บังเอิญแน่นอนขอบคุณพระเจ้าสำหรับปัญหา พี่น้องครับแล้วก็ตรึกตรองพระคำพระเจ้าว่าในปัญหาที่เรากำลังเผชิญอยู่นั้น เราควรที่จะใช้ความคิดของพระเจ้าข้อหนึ่งข้อใดตอนหนึ่งตอนใดพี่น้องครับและเราเองก็อย่าไปวิตกกังวลในสิ่งใดๆเราอยู่กับพระวิญญาณบริสุทธิ์เราอยู่กับความจริงแห่งพระคำพระเจ้าเราอยู่กับฤทธิ์เดชที่มาจากพระเจ้า ให้ใจเราสงบนิ่งทุกวันทุกวันพี่น้องครับพี่น้อง กลับมาพบกับกฎข้อสุดท้ายใน EP ต่อไปพี่น้องครับพระเจ้าประทานครับสวัสดีครับ